ไปดูทะเลกันดีกว่า กุหลาบหินยังไม่ออกดอกค่ะ กุหลาบหินยังไม่ออกดอก กุหลาบหินรอก่อนจ้ะ ยังไม่ออกดอก อ้าว คนเยอะอยู่นั่นน่ะ กุหลาบหินยังไม่ออกดอก อืม อือฮึ ฮะ ก็มีหนุ่มๆสาวๆ <laughs> เรานี่จ้ะกุหลาบหินนะมันยังไม่นี่จ้ะทะเลก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ ทะเลก็จะประมาณนี้ละค่ะ ถึงแล้วมีคนเดินริมทะเลเยอะมากช่วงเนี้ย ช่วงเย็นๆเนี่ย มีคนมาเดินกันเยอะจ้ะเห็นไหม เรายังเดินเล่นทะเลกันอยู่จ้า บรรยากาศสวยมาก ช่วงนี้บรรยากาศงามจ้ะ บรรยากาศงามสวยนี่ช่วง นี่คือทะเล ริมทะเล มาเที่ยวทะเลกันไหมไหม ก็จะมีน้ำให้อาบน้ำจืดจ้ะ คนเล่นทะเลกันเยอะวันเนี้ย อืม คนก็เดินเยอะนี่ ทะเลก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะครบ อือฮึ อืม ทราย เจอทรายให้ อือฮึ ก็จะมีเก้าอี้นั่งกินลมชมพระอาทิตย์ตกดินเอาใครทิ้งกระดาษ นี่นะจ้าทะเลเมืองÄngelholm น้ำทะเลกำลังงามจ้ะ พระอาทิตย์สอดส่องเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังจะตก กำลังจะตกขอบฟ้ากำลังจะลับขอบฟ้าปุ๊บปุ่นเด็กๆยังพากันเล่นน้ำอยู่เลย <laughs> โอ้เด็กๆนู่นโรงแรมอยู่ที่นู่นจ้ะมีโรงแรมที่หนึ่งจ้ะตรงเนี้ย อ่ะเดินทรายไปดูน้ำกันดิ สาวผู้ไทยจะพาเดินทราย อันนี้คือทราย พาไปดูน้ำมันน้ำทะเลลงหรือเปล่า มีแต่เปลือกหอยจะจากทะเลที่ไหนมีทะเลที่ไหนก็มีเปลือกหอยที่นั่น ป๊าดเด็กๆเล่นน้ำกันหุ่นกระโดดน้ำตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> มันหนาวอยู่นะไม่ใช่ไม่หนาวเด้อจ้ามันเย็นอยู่เด้อตรงมือนี้นะ เย็นคือกันจ้าถ้ามันค่ำๆมานี่ทะเล น้ำทะเลเย็นไหมไหมไหม อู้ยก็เย็นอยู่เด้อ ถ้าจะเล่นก็เล่นได้ โดดได้ อืม เย็นอยู่ค่ะ ทะเลกำลังจะไหล โอ้โอ้ นี่กำลังจะขึ้นจ้ะ โอ้โอ้ <laughs> ทะเลกำลังจะไหลขึ้น กลางคืนน้ำทะเลก็จะหนุน แต่พอกลางวันทะเลก็ลงจ้า อืม บรรยากาศสวยจ้ะ นี่ นี่คือทะเล อืม พระอาทิตย์ สวยมาก หน้านี้จ้า พระอาทิตย์จะตกดิน เอ้ย บรรยากาศช่างสวยซะเหลือเกิน อาหารมาทางนี้ หุ่นเด็กๆเล่นน้ำกันอยู่นู่น อยู่ไกลๆลิบๆ <laughs> นี่จ้ะ ทะเลก็จะงามแบบนี้ละจ้า ทะเลที่ไหนก็งามที่นั่น มีทะเลที่ไหนสวยที่นั่นจ้ะ ไป เดินไปดูอีกทีนึง เดินไปดูตรงที่เด็กๆเขาเล่นน้ำ <laughs> ไป เดินไป เดินไปหาโรงแรมสิ เด็กๆเล่นน้ำกันดีซะเหลือเกิน คือบ่หนาวเนี่ย แต่ถ้าเดินนานๆก็เย็นนะคะ เพราะ พอเริ่มดึกเข้าดึกเข้า สองทุ่มสามทุ่มก็จะเย็นอยู่จ้ะ อืม ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ฝั่งเดนมาร์กจ้ะ ตรงนู้นเป็นฝั่งอ่า สวีเดนนี่แหละค่ะ คนละเมืองเฉยๆจ้ะ แถวนู้นยังไม่ถึงเดนมาร์ก เดนมาร์กจะไปทางนู้น เดนมาร์กไปทางนู้น ข้ามทะเลไปริบๆๆๆนู่นนะจ้ะ แต่ตรงนี้จะเป็นสวีเดนอยู่ แถวนี้จะเป็นเมืองของสวีเดนอยู่ค่ะ มันเป็นรอบเป็นบ้านเมืองริมทะเลจ้า โอ้โอ้โหย เย็น เย็นกายเย็นใจก็อยู่ใกล้น้ำนี่แหละจ้า ลมแห้งแห้ง <laughs> เคจ้า นี่ นี่คือทะเลเมืองÄngelholmในช่วง ช่วงนี้ก็สองทุ่มครึ่งกว่าๆแล้วค่ะ สองทุ่มครึ่งกว่าๆแล้ว มานี้นะคะ อ่ะ มีเด็กๆลงมาเล่นน้ำกันอีก เคจ้า สาวผู้ไทยให้ดูก่อน ก่อนที่จะลงคลิป ลงที่จะปิดคลิปนะคลิปนี้ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋า Good night เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่ง